오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการกำหนดตำแหน่งทางภูมิศาสตร์กันนะครับ เราเปิดโปรแกรม ArcMap สิบ นะครับ ปิดกากบาทไปนะครับ เราทำการ folder corner ครับ connect folder ไปที่ lab ศูนย์หก นะครับ กดเลือกศูนย์หก แล้วก็คลิกโอเคครับ ไปที่โฟลเดอร์นะครับ ไปที่ lab ศูนย์หก เราจะสร้างไฟล์งานก่อนนะครับ ไปที่ new แล้วก็โฟลเดอร์นะครับ เซฟเป็น G E O R E F นะครับ จริงๆจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ เราตั้งนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็นำ T U Aerial มาครับ Copy นะครับ ก็ไปที่ใส่ไปที่โฟลเดอร์เรานะครับ จากนั้นเราก็ดึงค่าพิกัดนะฮะ ค่าภาพมานะครับ T U Aerial จากโฟลเดอร์เรา มาใส่นะครับ ที่โอเค จากนั้นเราเลือก จี ซี พี Source ทู มานะครับ คลิกโอเคครับ ทำการขยายนะครับ เพื่อให้เห็นได้เด่นชัด ทั้งที่จริงควรจะมีจุดตรงกลางนะครับ เพื่อให้แบบว่ามีความมั่นคง หรือความแม่นนั่นเอง เลือกสีแดงนะครับ จะได้เห็นดันเด่นชัดขึ้น แล้วสักยี่สิบนะครับ ขยายขนาด คลิกโอเคไปนะครับ จากนั้นเราก็ทำการกำหนดค่าตำแหน่งครับ โดยที่ Zoom to Layer นะครับ ที่ T U Aerial Book นะครับ การกันนี้ครับมันต้องใช้เครื่องมือนะครับ Geoprocessing นะครับ ไปที่ Customize นะครับ Toolbar ครับ เลือกไปที่ Geo Referencing นะครับ เราจะได้กล่องเครื่องมือมาครับเราลาก ให้มาทำงานง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ ซูมนะครับทำการซูม ที่จุดเป้าหมายนะครับหนึ่ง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 นะครับ จากนั้นเราก็ทำไปเลือกไปที่เครื่องมือ Add Control Point นะครับ จุดไปที่ตรงกลางตำแหน่งนะครับ ยิ่งกลางเท่าไหร่ยิ่งดี แล้วก็ลากไปที่ จี ซี พี Source นะครับ คลิกขวานะครับ เลือกไปที่ Zoom to Layer จากนั้นเราก็ไปที่ตำแหน่งของมันนะครับ ตรงจุดสีแดงๆ แล้วก็กลมสีดำตรงกลางนะครับ คลิกไปครับ จากนั้นเราก็เป็นการกำหนดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำเลือกทำมันใหม่ โดยไปที่คลิกขวาไปที่ T Area นะครับ แล้วไปที่ Zoom to Layer จากนั้นเราก็ทำการซูมใหม่นะครับ เป็นของจุดหนึ่งหนึ่งสอง ซูมอีกนะครับ แล้วมาที่ Add Control Point นะครับ จุดกึ่งกลางเหมือนเดิม ลากไปที่ จี ซี พี Source to นะครับ Zoom to Layer อีกทีนะครับ ที่ตำแหน่งก็จะคลาดเคลื่อนไปถึงนี่นะครับ ซูมไปให้ดูเห็นชัดนะครับ แล้วก็ไปที่ตำแหน่ง นี่นะครับผม แล้วก็ Zoom to Layer ที่ T U Area นะครับ จากนั้นเราก็จะทำ ตำแหน่งที่หนึ่งหนึ่งสามนะครับ จะทำการซูม ไปเลยครับ ตอนนี้ตำแหน่งจะอยู่ใกล้นะครับ <coughs> ทำให้หาได้ง่ายขึ้นไม่ต้องไปหาไกลๆนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ Add Control Point ไปที่จุดกึ่งกลางครับ จี ซี พี Source to Zoom to Layer นะครับ ก็ไปหาตำแหน่งของเรานะที่เราในไว้ ขยายไว้นะครับ เลือกยิ่งตรงกลางเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ นะครับคลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้เราจะได้จุดที่สามแล้ว เรามาทำจุดที่สี่กันต่อนะครับ ซูมมานะครับ Zoom to layer นะครับ โอ้ โอ้ จะได้ตำแหน่งมานะครับ ก็ Zoom to layer ทีนี้เรามาเช็คค่า error กันนะครับ อืม ก็อันที่สี่มีความคลาดเคลื่อนสูงนะครับ เราก็สามารถลบได้นะครับ เพราะว่า คลาดเคลื่อนมันข้ามตำแหน่งก็จะไม่ตรงนะครับ เราทำการซูมใหม่ อีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้มีการคลาดเคลื่อนสูงมาก ทำให้มีความแม่นในการกำหนดนะครับ ที่ตรงกลางนะครับ ที่เหมือนเดิมนะครับ ซูมมานะครับ ก็ เข้าไปที่ นี่ครับ ทำการดูตำแหน่งไหมอ๋อโอเคครับ จะเลือกตำแหน่งที่หนึ่งหนึ่งห้านะครับ Add Control Point นะครับ จี ซี พี Sort to Zoom to Layer ครับ แล้วก็ไปที่ตำแหน่ง นี่ค่ามันใกล้มากเลยนะครับ อยู่ Area Zoom to Layer นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วเราไปที่ตำแหน่งที่หนึ่งหนึ่งหกนะครับ หาค่าความพิกัดความ error นะครับ โอเคนะครับ Add Control Point นะครับ ในการตึงตำแหน่งนะครับ จี ซี พี Sort to นะครับ หาค่าจุดตรงกลางนะครับ เลื่อนมาอยู่ใกล้ๆนะครับ Zoom to Layer นะครับ ที่ตำแหน่งเราทีนี้เราจะทำจุดสุดท้ายนะเป็นตำแหน่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ ซูมเข้าไปครับ ทำการไปที่ตำแหน่ง Add Control Point นะครับ มันไม่เคยกลางมองแล้วที่ กดคลิกขวาไปที่ Cancel Point นะครับ เราสามารถเลือกจุดใหม่ได้ โอเคครับ จี ซี พี Source to Zoom to Layer แล้วก็ซูมที่ตำแหน่งสีแดงนะครับ ที่มีจุดตรงกลางสีดำ เลื่อนนะครับให้มันเห็นชัด ซูมครับ สุดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ครับผม เดี๋ยวทำการ ครับเช็คค่าความผิดพลาดนะครับ อืม จุดที่สี่ จุดที่ห้าครับ จุดที่ห้ามีความ ความนี้สูงมากนะครับ ต้องปรับ จุดที่สี่ครับ โอเคครับ ทำการนี่เหลือแค่ขาดจุดที่สี่มานะครับ ซูมใหม่นะครับผม ตรงกลางพอดีนะครับ ซูม to layer นะครับ มาซูมใหม่นะครับผม ชึบนะครับ เดี๋ยวกด zoom to layer ดูนะครับ เอาไปที่ View Link Table นะครับ เป็นค่าของ Table เลย โอเคครับผม ไม่น่าแก่นะครับ ที่โอเคครับผม ทีนี้เราก็จะมาทำการเซฟภาพนะครับ ไปที่ Geo Referencing นะครับ คลิกไปที่ Rectify นะครับ แล้วเปลี่ยนชื่อเรานะครับ ตามใจชอบนะครับ แล้วก็ทำการแปลงไฟล์นะครับ เลือก Imagine Image นะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่งเก็บไฟล์นะครับ ไปที่โฟลเดอร์เรา ครับผมแอดไปนะครับ รับศูนย์หกนะครับ คลิกไปที่เซฟนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดู ที่เราทำกันนะครับ รีเฟรชนะครับ เราใส่ ค่าที่รูปแบบที่เราเซฟไว้แล้ว ใส่ไปนะครับ ครับผม ก็ปิดตรงนี้มันดูนะครับ นะครับผม เราจะได้ค่าของมันมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับผม ของการ กำหนดพิกัดตำแหน่งค่า ทางภูมิศาสตร์นะครับ ผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
오빤 강남스타일. 강남스타일.